<coughs> คลิปนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ดูแล้วเท่านั้นนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่เคยดูเนี่ยจะฟังคลิปนี้ไม่รู้เรื่องนะ
旅は続くと思った。
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมกับเฮียวดินนะครับผมในรายการเจาะประเด็นกันอีกเช่นเคยนะครับในในเมเรื่อง takt op.Destiny นั่นเองนะครับคือลิ้นนี่พันไปหมดแล้วคือแบบตื่นเต้นเกินก่อนที่เราจะไปคุยประเด็นกันเนี่ยขอพูดถึง Opening ก่อนนะครับ Opening เพราะมากๆนะฮะคือแบบผมฟังแบบเวอร์ชัน trailer แบบ teaser มาหลายรอบแล้วพอได้ฟังตัวเต็มก็แบบว่าหืมปลดล็อก skin หูทองแล้วก็ใครที่ลองแบบหาที่มาของเพลงดูเนี่ยจะรู้สึกได้ว่ามันแบบน่าสนใจมากๆเลยนะลองไปหาดูนะครับผมสิ่งแรกที่ผมจะพูดถึงเนี่ยก็ขอเป็นสองตัวละครนี้เลยแล้วกันก็คือ Takt แล้วก็ Unmei นะครับผมหรือว่าโคเซตโคเซตนี่ก็คือเรียกตามแอนนาเรียกนะครับผมแต่ผมชอบเรียกว่า Unmei มากกว่าแต่ก็นะคือเนื้อเรื่องมันไม่ได้แบบแนวญี่ปุ่นนะนะมันแบบทั่วโลกแบบ worldwide ชื่อก็เป็นแบบแนวแบบอังกฤษหน่อยๆแล้วก็ Destiny หรือว่า Unmei เนี่ยก็เป็นเหมือนแบบเป็นบทเพลงนะครับตอนแรกที่ยังไม่ดูเนี่ยก็นึกว่านิสัยของพวกพระเอกเนี่ยหรือว่า Takt เนี่ยจะแนวแบบเย็นๆหน่อยๆนะครับผมตามที่เห็นภายนอกแต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับผมรั่วมากๆนะเพราะว่า Takt เนี่ยคิดว่าดนตรีเนี่ยมาก่อนทุกสิ่งนะครับอะไรที่เกี่ยวกับดนตรีเนี่ยเขาจะไปไวมากแบบทำก่อนคิดอะตรงกันข้ามนะครับผมทางฝั่งของโคเซตหรือว่า Destiny หรือว่า Fate หรือว่า Unmei เนี่ยนิสัยตรงกับภายนอกเลยนะครับผมมีความแบบคูเดเละแบบซึนๆคิดอะไรก็พูดออกมาคิดอะไรก็ทำเลยความรู้สึกของผมต่อสองคนนี้เนี่ยเหมือนดู Fate เลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งอ่ะก็คือ Unmei เนี่ยเป็นแบบ servant Takt ก็เป็น master เอาง่ายๆก็คือรั่วทั้งคู่อ่ะ <laughs> แล้วเป้าหมายล่ะคือเรารู้อยู่แล้วล่ะว่าเป้าหมายใหญ่เนี่ยก็คือการนำดนตรีกลับมาแต่ว่าเป้าหมายในตอนนี้ก็คือตอนที่หนึ่งนี้เนี่ยก็คือการไปนิวยอร์กนะครับผมไปที่ซิมโฟนิก้าเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ตรวจสอบนะครับ Unmei หรือว่า Fate หรือว่า Destiny เอ้ยผมเรียกว่า Unmei แล้วกันนะถ้าเกิดผมเรียกชื่อตัวละครนี้เนี่ยแบบสลับไปมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับจากคำพูดของ Takt เนี่ยทำให้รู้ว่า Unmei เนี่ยนะผมกินพลังงานมหาศาลมากในการต่อสู้นะครับผมดังนั้นเธอเนี่ยก็จะคอยกินอาหารแบบเพื่อเพิ่มแคลอรี่ให้ร่างกายแต่ปริมาณอาหารก็เยอะเกินและดูทรงว่าแอนนาเนี่ยก็ตามใจแบบ Unmei มากๆเลยนะครับผมเหมือนเป็นเป็นแบบน้องสาวเลยนะบอกเลยว่ามีน้องรั่วทั้งสองคนแบบนี้เนี่ยถ้าจะลำบากน่าดูเลยทีเดียวเรากลับมาพูดถึงโลกในเรื่องนี้กันดีกว่านะครับว่ามัน setting มาเป็นยังไงโลกใน takt op.Destiny เนี่ยปูมาอย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับว่าก่อนที่จะมีดาวตกสีดำนะครับผมที่ให้กำเนิด ดี ทู เนี่ยก็ยังมีดาวหรือว่าหินก่อนหน้านี้เนี่ยตกลงมาเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นหินที่ให้พลังงานลึกลับบางอย่างที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันก็ยังหาข้อมูลไม่ได้ซึ่งไอ้พลังงานลึกลับนี้เนี่ยก็เกี่ยวข้องอะไรกับพลังดนตรีซิมโฟนีนะครับผมของ Takt แล้วก็ Unmei แล้วทำไมพวก ดี ทู เนี่ยถึงทำลายล้างดนตรีนะครับเป็นเพราะว่าพวกมันนั้นไม่ชอบเสียงดนตรีนะครับยิ่งดนตรีเนี่ยไพเราะมากเท่าไหร่มีท่วงทำนองที่สอดคล้องกันมากเท่าไหร่มันก็ยิ่งโจมตีเข้าไปในตัวของ ดี ทู มากเท่านั้นไหนๆก็พูดถึงเรื่องดนตรีแล้วในระหว่างการต่อสู้นะครับผมจะมีเพลงบรรเลงแบบโอ้โหคลาสสิกแบบสุดยอดมากๆคือตั้งแต่ดูเมะเรื่องนี้มาเนี่ยในหัวมีแต่เพลงคลาสสิกเต็มไปหมดเลยแล้วตอนนี้เนี่ยผมก็อยากรู้รายชื่อเพลงนะครับผมที่ Takt เนี่ยเล่นเปียโนออกมานะครับเพราะผมไม่ได้ฟังเพลงคลาสสิกไงผมก็เลยไม่รู้เพราะว่ารู้สึกว่าทำนองมันคุ้นมากๆนะอืมโดยตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้บอกอะไรมากนะครับผมเป็นเหมือนว่าตอนที่มาอธิบายโครงเรื่องเฉยๆกับดนตรีเพราะจะไม่รู้ที่มาของตัวละครต่างๆเลยนะครับผมโดยเฉพาะ Takt หรือว่าอูเมหรือว่าโคเซตเนี่ยหรือว่าแอนนาก็ตามเอาเป็นว่าก็รอติดตามกันต่อไปนะครับผมอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยน่าจะออกทุกวันที่เอ่อทุกวันพุธส่วนช่องทางติดตามก็ตามแอป stream ต่างๆนะครับผมหรือว่าช่องที่วันเอเชียน่าจะมีใช่ไหมเพราะผมดูในดูในแอปไง <laughs> เอาละก็ได้เวลาการจากลาแล้วนะครับผมที่ผมทำคลิปแบบนี้เนี่ยเพราะว่าจะได้คุยกันได้มากขึ้นนะครับผมซึ่งทำให้ผมแบบงงตัวเองเหมือนกันนะเดี๋ยวต่อไปนี้เนี่ยต้องเขียนหัวข้อแล้วการเดินทางยังอีกยาวไกลนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
連れて行くあの歌をあの時の。